โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา เอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครลงมาชอบเรามาเอามาสิมาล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 า ไม่มี
สวัสดีค่ะ พบกับเราเช่นเคยนะคะ กับช่อง N BIKE CHARAN ค่ะ วันนี้เหมือนเดิมค่ะ N BIKE CHARAN เรามีรถบ้านเกรด A สภาพสวยๆ มาให้ยนโฉมอีกแล้วนะคะ และวันนี้ อือหือนั่นก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาสปอร์ตที่เป็นรุ่นที่แบบว่า โอ้ยดูสิ ตามหาหายากนะคะ คันนี้เป็นเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะคะ ปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด และเป็นรุ่น Limited นะคะ โครงขาวนะจ๊ะ ขาวดำหล่อๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมตัวรถโดยรอบก่อนแล้วเดี๋ยวจะพามาชมของแต่งของพี่สปอร์ตคันนี้นะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้นะคะ ก่อนอื่นลือก่อน ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวแม่ค้าขอแจ้งก่อนนะคะว่าคันนี้เป็นรถมือเดียว book service คู่มือกุญแจศูนย์สองดอกมีครบอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้กัน ไปค่ะ มาเลยจ้าสำหรับเจ้า ซี บี อาร์ คันนี้นะคะ รุ่น Limited หรือเรียกกันว่าโครงขาวนะคะ คันนี้ โอ้ยสภาพแบบว่ากริบๆเลยนะคะ สีเดิมโรงงานไม่มีล้มไม่มีชนหนักนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมของแต่งของเจ้าคันนี้กันเลย เริ่มจากโซนด้านหน้ากันก่อนนะคะ นั่นก็คือครอบถังคาร์บอน กันรอยฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยแม่ค้าอยากจะบอกว่า ไม่น้อยอ่ะ ไม่น้อย ดู นี่เลยค่ะ ไมล์เพียง แปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลนะคะ โหย น้อยจริง ปีลึกแต่ไมล์น้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูโซนด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ อ่า อ่านะคะ โซนด้านหน้าก็จะมีนี่เลย มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะคะ นี่เลยของโมทีฟปรับระดับได้ อืม อ่า ชิวหน้านะคะ ชิวหน้าแต่งนะคะ ของโมทีฟ อุดรูกระจก อ่ะ ตัวนี้ไล่น็อตไทเท โอ้โห หล่อๆเลยนะ อ่ะ มา ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะ ดู ดูนี่ <laughs> โอ้ย งามๆ นี่เลยค่ะ บังโคลนหน้าตัวนี้คาร์บอนนะคะ ทั้งชิ้น คาร์บอนแท้ทั้งชิ้น อ่า นี่เลยค่ะ เป็นครอบโช้คแต่งนะคะ ครอบโช้คแต่ง คือแบบว่า หล่อๆเลย สภาพมาแบบเนียบๆ อ่ะ กาดหม้อน้ำนะคะ ตรงรุ่น โอเคมา ไล่มาด้านข้าง ก็จะมีกันล้มนะคะ กันล้มซ้ายขวา ตามด้วยท่อแต่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาฟังเสียงท่อของเจ้าคันนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวไล่มาข้างหลัง แม่ค้าโชว์ไฟเลี้ยวนิดนึง ด้านหลังก็เป็นไฟเลี้ยวตาแมวนะคะ ส่วนท้ายก็เป็นท้ายสั้น พับได้ แต่แม่ค้าไม่ดึงเนาะ โอเคค่ะ โซ่สเตอร์ก็ยังเหลือๆ จ้า คันนี้เขาแต่งออกมาได้แบบว่า สปอร์ต สปอร์ตแบบว่าจริงจังเลยนะ เออ ลืมบอกไปว่าตรงตัวแฮนด์เนี่ยเป็นแฮนด์จับโช้คเนาะ ซึ่งแบบว่าปรับให้มันดูสปอร์ตอะหมอบ หมอบมาก แล้วก็ไอ้ตรงพักเท้านะคะ พักเท้า ตรงนี้พักเท้าก็เป็นพักเท้าแต่ง เพื่อที่จะให้การขับขี่มันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ไป เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้กันเลย มาค่ะ เดี๋ยว ก่อนที่แม่ค้าจะพาไปฟังเสียงเครื่องและเสียงท่อของเจ้าคันนี้นะคะ แม่ค้าขอแจ้งว่าแม่ค้าสูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ความสูง หนึ่งร้อยหกสิบ กับเจ้า ซี บี อาร์ Sport คันนี้จะ อยู่ประมาณไหน เดี๋ยวไปชมกัน ชุบ อือหือ โหย บอกเลยคันนี้โคตรโคตรหมอบ แฮนด์จับโช้ค แล้วก็แบบว่าดูดิ โอ้โห <laughs> จริงจริงจังมาก ใครชอบนะ ใครชอบ รุ่นนี้นะ ต้องจัด อ่ะ ระบบไฟนะคะ ติดครบทุกจุดนะคะ ไฟผ่ามาก่อนเลย ไฟสูง ไฟต่ำนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โหย เออ ดีงาม โอเคค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันเลย โอ้ยเสียงท่อ อืม ทรงโคตรได้อ่ะ เอาจริงนะ โอ้โห เสียงแตรใสๆนะคะ สำหรับท่านไหนที่แบบว่า เฮ้ย คนที่ชอบนะ คนแบบว่าชอบแบบหมอบหมอบสปอร์ตสุดๆ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ สภาพคือสภาพดี เครื่องแน่นๆ เสียงท่อก็โคตรเล้าเลยนะ โอ้โห เอาจริง เหมาะมาก สำหรับท่านไหนที่สนใจเจ้าคันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะไปเปิดราคาให้เดี๋ยวนี้เลย ไปกัน โอเคค่ะ จากที่ได้ชมตัวรถโดยรอบแล้วก็ของแต่งของเจ้าคันนี้ไปนะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจจะ เป็นเจ้าของก็มาจับมาจองได้เลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ทางร้านเราเปิดราคาเงินสดให้เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ใคร อยากได้จัดสดไปเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ส่วนท่านไหนที่ต้องการจะจัดไฟแนนซ์นั่นก็จัดได้ทั้งสองไฟแนนซ์นะคะ ก็มีตะวันออกลิสซิ่งแล้วก็กรุงศรีออโต้ ตะวันออกลิสซิ่งนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ผ่อนเพียง สี่พันสี่ร้อย นิดๆ หกสิบ งวด ส่วนท่านไหนต้องการจะจัดกับกรุงศรีนะคะ นั่นก็ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ผ่อนเพียง ห้าพันสามร้อย นิดๆ สี่สิบแปด งวด โอเค สำหรับท่านไหนที่สะดวกทางไหนก็จัดกันไปเลยนะคะ ช่วงนี้ควรจะมี ไว้แล้วนะคะ ลมหนาวกำลังมา เขาเรียกว่าช่วงเทศกาลออกเที่ยว มาแล้วค่ะ ยังไงก็อย่าลืมจัดไปกันนะคะ โอเค ถ้าไงทาง ถ้ายังไงวันนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ วันนี้แม่ค้าไปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง N BIKE CHARAN เหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วค่ะ